ได้นักเรียนนักเรียนนักเรียน
อ๋อนักเรียน
นักแสดงจ๋าทำความเคารพคุณครูค่ะทั้งหมดเป็นพยานไป เตรียมวางค่ะมือลง ตอนนี้แยกย้ายประจำตำแหน่งของตัวเองค่ะ
ครับพวกเราเป็นตัวแทนมาจากลูกเสือกองที่หนึ่งค่ำคืนนี้จะมาแสดงนิทานเรื่องนายพรานหนุ่มโอไรออน ขอเชิญรับชมได้ณโอกาสนี้ครับ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนายพรานหนุ่มรูปงาม ชื่อว่าโอไรออน ลูกของเทพโพไซดอน และนางยูเรียล โดยที่นางยูเรียลนั้นเป็นมนุษย์ธรรมดา จึงทำให้โอไรออนเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งเทพ โอไรออนมีสุนัขที่ซื่อสัตย์มากตัวหนึ่ง ชื่อว่าซิริอุส มันจะติดตามโอไรออนไปล่าสัตว์ทุกครั้ง
ห้องห้องหมาหมาห้องห้อง
อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่โอไรออนเข้าป่าไปล่าสัตว์ ก็ได้พบกับนางอัปสรเจ็ดนาง นางอัปสรเจ็ดนาง เรียกรวมกันเป็นคณะว่าพลียาดีส เพียงแรกเห็นนั้น โอไรออนก็ตกหลุมรักพวกนาง และวิ่งเข้าไปหาทำให้พวกนางตกใจวิ่งหนีไป โอไรออนวิ่งตามไปติดๆ จวนเจียจะทันพวกนางอัปสรอยู่ นางอัปสรทั้งเจ็ดนางจึงร้องขอให้เทพีอาร์ทิมิส เทพีแห่งดวงจันทร์และการล่าสัตว์ช่วย
นะโม
เทพีอาร์เทมิสจึงเสกให้นางอัปสรทั้งเจ็ดกลายเป็นนกพิราบสีขาวบินขึ้นไปบนท้องฟ้า และกลายเป็นดาวเจ็ดดวงอยู่บนท้องฟ้าที่ชื่อว่าพียาดิสหรือกระจุกดาวลูกไก่
โอ้เจ็ดดวงเลยเหรอ อ๋อดาวลูกไก่
ต่อมาโอไรออนเข้าป่าไปล่าสัตว์กับสุนัขคู่ใจเช่นเคย และได้พบกับเทพีอาร์เทมิสอีกครั้ง ทั้งสองได้ทำความรู้จักและสนิทกันอย่างรวดเร็ว เพราะโอไรออนมีฝีมือในการล่าสัตว์ที่ดีมาก ทั้งสองมักเข้าป่าล่าสัตว์ด้วยกันเสมอ
แหมเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนนะคะ
เทพอพอลโล เทพแห่งดวงอาทิตย์ พี่ชายฝาแฝดของเทพีอาร์เทมิส เห็นว่าทั้งสองคนนั้นสนิทกันมากเกินไป และกลัวว่าทั้งสองคนจะชอบพอกัน ซึ่งนั่นจะทำให้เทพีอาร์เทมิสเสียสัจจะที่จะครองพรหมจรรย์ตลอดชีวิต เทพอพอลโลจึงเดินทางไปหาเทพซุสและใส่ร้ายโอไรออนให้เทพเจ้าซุสฟัง ว่าโอไรออนโอ้ อวดตนเองแค่ไหน เทพซุสได้ยินก็โมโหขึ้นว่าทำไมโอไรออนถึงได้โอ้อวดได้ขนาดนี้ จึงประทานแมงป่องให้กับเทพอพอลโลหนึ่งตัว เทพอพอลโลจึงวางแผนจัดการโอไรออน และเดินทางไปหาโอไรออน พร้อมกับท้าให้โอไรออนสู้กับราชสีห์มือเปล่า โอไรออนรับคำท้าของเทพอพอลโลโดยหารู้ไหมว่าเทพอพอลโลได้วางกลอุบายไว้แล้ว
เมียว
ราชสีห์ค่ะราชสีห์
โอ้ราชสีห์มา
เมื่อวันประลองมาถึง
แอะ
อพอลโลได้นำแมงป่องซุกซ่อนไว้ในตัวของราชสีห์แล้วปล่อยให้ออกไปสู้กับโอไรออน
เออโอ้เจ็บ โอ้แมงป่องตอนตูด
ทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างดุเดือด
มามามาสิงโตมา มาดิสิงโต
ในที่สุดโอไรออนก็สามารถเอาชนะราชสีห์ได้ ก่อนที่จะขึ้นไปเหยียบบนตัวราชสีห์และโห่ร้องดีใจ
โอ้ โอ้ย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 
ขณะที่โอไรออนไม่ได้ระวังตัว ก็มีแมงป่องตัวหนึ่งไต่ขึ้นไปบนตัวโอไรออน และต่อยโอไรออนเข้า
เออ
พิษของแมงป่องเล่นงานโอไรออนจนตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ซิริอุสสุนัขคู่ใจเมื่อเห็นโอไรออนตายก็ตรอมใจตายตาม
เอา เดี๋ยว หมาตายเลยสิ
เทพีอาร์ทิมิสเมื่อเห็นเพื่อนสุดที่รักของตัวเองตาย ก็เกิดความโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก เทพเจ้าซุสเห็นลูกสาวของตนเป็นเช่นนี้ก็เกิดความเห็นใจ จึงส่งโอไรออนและซิริอุสสุนัขคู่ใจของเขาขึ้นไปไว้บนท้องฟ้า ให้ลูกสาวได้คลายความโศกเศร้าบ้าง
สูงแท้
ด้วยเหตุนี้จึงทำให้กลุ่มดาวนายพรานและกลุ่มดาวแมงป่องอยู่ตรงข้ามกัน
สิงโต
เมื่อกลุ่มดาวนายพรานขึ้นมาบนท้องฟ้า กลุ่มดาวแมงป่องก็จะตกลับขอบฟ้าไป ในทางเดียวกัน เมื่อกลุ่มดาวแมงป่องขึ้นมาบนท้องฟ้า กลุ่มดาวนายพรานก็จะตกลับขอบฟ้าไปนั่นเอง พวกเราขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ